สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่าน วันนี้วันที่ สิบแปด เมษายน สองห้าหกห้า นะคะ เมื่อวานนี้ฝนตก อย่างแรงและตกน่าจะทั่วถึงกันทุกภาคทุกจังหวัดเนาะ เป็นฝนตกฝนตกฤดูฝนนะคะ ตกแรงลมแรงบ้านช่องต้นมงต้นไม้ล้มระเนระนาดนะคะ ตอนนี้วันที่ สิบแปด สาวดำพารวยเดินทางเข้ากรุงเทพ รถติดมากติดตั้งแต่วันที่ สิบหก เลยนะคะ สิบหก รถหนาแน่นนะคะ สาวดำมางานที่มางานบวชของ อ่าลูกน้องเก่านะคะ ที่ บวชลูกชายอยู่ที่จังหวัดนครนายก สาวดำมาวันที่ สิบหก งานคืนวันที่ สิบหก แต่ว่ารถติดมากเลยทีเดียวค่ะ ขนาดพอนอนเช้าขึ้นเดินทางเข้ากรุงเทพ สิบเจ็ด รถก็แน่นเอียดนะคะ และวันนี้วันที่ สิบแปด สาวดำก็ จะจะเข้าในตัวเมืองก็รถติดเหมือนเดิมท่านผู้ชมติดมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วฝนตกก็เกิดอุบัติเหตุก็เยอะแยะมากมายนะคะ ต้นมุ้งต้นไม้เสาไฟฟ้าล้ม เยอะแยะมากมายท่านผู้ชมนะคะ เราก็มาตามต่อกันสำหรับตัวเลขจากเลขสวนธรรมนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะตาเกี้ยงทั้งหมดมีสิบมีสิบสี่ใบนะคะเนี่ยสาวดำเรียกเป็นใบงวดหนึ่งนี่มีกี่ใบงวดนี้มีสิบสี่ใบ ปรากฏว่าเลขเข้าสิบใบท่านผู้ชมเก้าเจ็ดหนึ่งนะคะที่สาวดำบอกว่าถ้าท่านชอบใบไหนท่านซื้อใบนั้นและท่านก็ต้องซื้อเจ็ดสาม เจ็ดแปด สามแปดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เจ็ดเอ่อเก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะท่านก็ถูกท่านชอบแค่ใบเดียวพอนะคะนี่คือการเสี่ยงโชค ที่ ที่ที่ถูกต้องนะสาวดำว่าน่ะนะคะนี่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบุญวาสนานะคะ เพราะช่องสาวดำจะเป็นช่องที่ตัวหนังสือใหญ่เริ่มเทิมเท่าหม้อแกงหรืออาจจะใหญ่กว่าหม้อแกงแล้วเป็นหม้ออะไรล่ะ <laughs> นะคะ ตาเกี้ยงก็ถือว่าให้ถูกนะคะให้เก้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเราซื้อกลับไปกลับมามันก็ถูกกันแล้วนะคะ เอาเป็นว่าท่านชอบใบไหนซื้อใบนั้นนะคะ แล้วเลขมีสิบสี่ใบ แล้วถูกตั้งตั้งสิบใบเนี่ย อ่ะ ท่านคิดดู ก็ยังดีกว่าเราที่เราจะไปชอบสามใบสี่ใบห้าใบนะคะอ้าว อ้าวทีนี้เลขผู้ใหญ่ใจดีก็เข้านะคะอ่าเลขผู้ใหญ่ใจดีเข้านะคะเห็นไหมคะงวดวันที่สิบหกเมษายน อ้าวต่อมานะคะเลขอาจารย์พลก็เข้าเห็นไหมคะนี่ท่านเสี่ยงต้องมีคนชอบสามใบเนี่ยชอบสามคนก็คือถูกถูกสามคนแล้วแล้วถ้าเกิดใบนี้ไปชอบสิบคนก็เท่ากับถูกสิบคนนะเอานะคะ นั่นแหละสาวดำคิดว่าอย่างนี้เราควรจะซื้อกันแบบนี้เสี่ยงโชคแบบนี้ถึงจะถูกต้องไม่ใช่เสี่ยงกันห้าใบห้าใบสิบใบหมายถึงเนี่ยมันมีอยู่สิบห้า สิบสี่ใบเข้าสิบใบท่านผู้ชมอ่านี่อาม่า อาม่าก็เข้าเห็นไหมคะ เก้าเจ็ดหนึ่งเราก็ซื้อเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะคือชอบไปเนี่ยเราซื้อแค่นี้ไม่ต้องไปเราชอบใบเดียวพอแล้วก็แคปเอาไว้เลยชอบใบเดียวพอนะคะอ่าอาจารย์เพิกเมืองพลก็เข้าเห็นไหมคะ เนี่ยเลขสาวดำเขียนตัวใหญ่มันก็ดูเป็นใหญ่ดูเป็นเยอะดูเป็นเต็มกระดาษก็แล้วแต่ท่านจะ พิจารณาดูนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่าทีนี้อาจารย์แมวน้ำ เห็นไหมคะเก้าห้าหนึ่งเห็นไหมคะ เก้าห้าหนึ่งท่านผู้ชม อ่าก็เท่ากับเข้านะคะแล้วเลขมันมันก็ไม่ได้ไกลกันนะ แปดเก้าห้านั่นก็เก้าห้าหนึ่งเนี่ยเมื่อเราจับสลับกันแล้วมันก็จะมีไม่กี่ตัวเองนะคะจับจับซื้อสองตัวน่ะ นะคะ อ่าอันนี้เลขสรุปที่สาวดำลงให้นะคะ เขียนตัวใหญ่ไม่ได้เขียนวันที่ก็เท่าเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะแล้วก็เข้าห้าแปดนี่แปดห้า เราก็ซื้อเก้าเจ็ดเนี่ยค่ะมันมันมัน ท่านเอาไปคิดดูนะคะว่ามันมีเลขที่ซ้ำๆกันทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็ห้าศูนย์แปดเนี่ยก็เข้าสามตัวตรงเลยสำหรับเลขอ่า อ่าอ่าหมุน สามครั้งอะที่ว่าที่ว่าเลขออกหน้าหลังสามครั้งนะคะห้าศูนย์แปดถ้าเราซื้อลอตเตอรี่เราก็ถูกไม่ต่ำจากใบหนึ่งหรือสองใบสามใบเนาะอืม แม่ย่าบางบท ก็เข้านะคะ เห็นไหมคะแม่ย่าแม่ย่าบางบทเข้านะคะ นะคะแม่ย่าบางบทเข้านะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องจริงอ้าวอันนี้ปู่สมนึกก็เข้านะคะเมื่อท่านดูแล้วท่านต้องไปซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้วใช่ไหมอย่างน้อยๆท่านก็ถูกแล้วหนึ่งใบหรืออาจที่มีคนมีตังค์หน่อยซื้อห้าใบก็อาจถูกห้าใบนะคะห้าใบห้าศูนย์แปดเนี่ยห้าใบก็ได้เท่าไหร่ล่ะ ห้าใบได้เท่าไหร่ล่ะ ได้ได้ได้เกือบสองหมื่นนะคะ เห็นไหมล่ะคะอ่าเห็นไหม ผู้ใหญ่ใจเย็น มาแล้วจ้าเห็นไหมเข้าไหมคะเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนค่ะสาวดำถึงบอกว่าไม่ต้องไปชอบหลายใบ นี่คือการเสี่ยงดวงที่ถูกต้องนะคะ อ่าเราว่าเออถ้าดวงพาบุญวาสนาเรามีเราชอบใบเดียวพอค่ะอ่าทีนี้เราก็มาไอ้นั่นกันว่า อ่าอันนี้ของ ของอ่านะคะ เราก็มาดูว่าเราตามของใคร ใช่ไหม อ่า เอฟ ซี ตามของใคร อ่าอันนี้ของผู้ใหญ่ใจเย็นมาแล้วนะคะของงวดนี้อันนี้ให้ดูหลักฐานตอนไอ้นี่ก่อนให้ดูหลักฐานตอนที่ อ่าก่อนที่จะดู อันอัน อันงวดใหม่นะคะ <laughs> ตัวติดอ่างเลยเนาะ <laughs> ค่ะ ค่ะ นั่นนะคะผู้ใหญ่ใจเย็นงวดที่ผ่านมาเข้านะคะ งวดที่ผ่านมาเข้าเลขมีสิบสี่ใบเข้าสิบใบอ่ะคิดดูนะคะ อ่า แล้วแต่ดวงของใครเนาะเราชอบอันไหนเรา ซื้ออันนั้นค่ะไม่ต้องไปชอบหลายใบค่ะท่านผู้ชม นะคะ ไม่ต้องไปชอบหลายใบค่ะนี่แหละคือการเสี่ยงดวงที่ถูกต้อง นะคะเราจะเราดูหมดได้แต่เราชอบใบเดียวพอชอบใบไหนเอาใบนั้นแต่ซื้อทุกตัวกันถูกแน่นอนค่ะ อ่าอันนี้ อันนี้ใบ ใบ สิบหกเมษายนผู้ใหญ่ใจเย็นเข้าบนล่างนะคะ ห้าแปดแล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะนี่งวดนี้ของผู้ใหญ่ใจเย็นท่านก็มาแล้วนะคะ อืมท่านมาแล้ว มาตั้งแต่เมื่อวานนี้สาวดำเอาลงคลิปไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะสำหรับผู้ใหญ่ใจเย็น นะคะท่านก็ดีใจเนาะที่ทำสูตรถูกท่านก็รีบส่งมาให้ทันที นะคะ ผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะ งวดนี้มาแล้วนะคะเห็นไหมคะ อ่ะงวดนี้มาแล้วนะคะ อืม แล้วก็ อันนี้ของ อ่า นะคะ ตามเลยค่ะตามแบบนะคะเอาชอบไปไหนเอางวดที่ผ่านมาของอาจารย์พลเข้านะคะเห็นไหม หนึ่งเก้าน่ะนะคะ นะคะ หนึ่งเก้า เราชอบของอาจารย์พลซื้อของอาจารย์พลพอแคปเอาหน้าจอแคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอไว้เลยแล้วก็ไปซื้อเลยจ้า นะคะไม่ต้องไปชอบหลายตัวไม่ต้องไปชอบหลายใบ นะคะ ไม่ต้องชอบหลายใบท่านผู้ชมชอบจะชอบของอาจารย์ไหนชอบอาจารย์นั้นพอจบนะคะไม่ต้องไปชอบเยอะแยะมากมายถ้าถูกมาก็ไม่คุ้มกันกับที่เราซื้อเยอะ เราเสี่ยงโชคเลยค่ะดวงเรามีเนี่ยแบบนี้ชัดเจนดีค่ะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นวาสนาเรามีเราถูกแน่นอน อันนั้นของอาจารย์พลงวดนี้ท่านก็ให้มาแล้วนะคะของอาจารย์พลน่ะ นะคะนี่ค่ะ อาจารย์พลให้มาแล้วนะคะท่านผู้ชม ชอบใบไหนซื้อใบนั้นไม่ต้องไปซื้อหลายตัวเยอะแยะมากมายนะคะ ได้ไม่เท่ากับเสียแต่ถ้าเราเลือกใบเดียวเราไปซื้อถ้าเราถูกเราก็ได้เยอะแต่ถ้าเราไม่ถูกเราก็เสียน้อยค่ะเพราะเราแค่ใบเดียวนะคะเราซื้อใบเดียว อ่าสี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ เจ็ด นะคะของอาจารย์ผลก็มาแล้วนะอ่า นะคะ อาจารย์พลนะคะ ค่ะอาจารย์พลก็มาแล้ว นี่ก็ผู้ใหญ่ใจเย็นงวดประจำวันที่สองพฤษภานี่เพิ่งมานะคะเพิ่งมา สามอาจารย์นะคะ อ่ะนี่ก็ผู้ใหญ่ใจดีงวดที่สิบหกเมษายนเข้านะคะ เห็นไหมคะว่าเข้านะคะหนึ่งเก้าตรงๆนะคะเนี่ยชอบใบนี้เราก็ซื้อใบนี้ค่ะ ทีนี้งวดนี้งวดนี้นะคะสองพฤษภาคมสองห้าหกห้าผู้ใหญ่ใจดีก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยค่ะ อ่ะ ซื้อเอานะคะซื้อเอานะคะชอบใบไหนซื้อใบนั้นค่ะแคปเอานะคะ นะคะเริ่มเรา คนชอบเล่นชอบซื้ออย่าลืมไปหาซื้อลอตเตอรี่ เห็นไหมคะ ไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยค่ะเห็นไหม นี่ค่ะผู้ใหญ่ใจดีให้มาแล้ว แคปไปเลยนะคะ นี่ก็ อ่ะ เห็นเนาะ อ้าวแคปไปเลยค่ะเอาแคปไปเลยนะในได้ สองสองอาจารย์ละ อ่า มีผู้ใหญ่ใจเย็นกับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แล้วอ่ะแคปแล้วยังคะแคปแล้วเนาะอ่ะแคปแล้ว อ่ะ พอแคปแล้วเรียบร้อยเราก็มาแคปของอาจารย์พล นะคะ นั่น เห็นไหม แคปของอาจารย์พล รีบแคปไว้เลยค่ะเราแคปไว้เราหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยค่ะ นะคะ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยท่านผู้ชม เพิ่งจะมาสามเจ้าสามอาจารย์นะคะนี่ค่ะอาจารย์พล เอาแคปเลยจ้า สาวดำลงย้ำให้นะคะมีหลายท่านบอกว่าไม่เห็นพอออกแล้วถึงส่งให้ดูเอาสาวดำ คำไหนคำนั้นชัดเจนค่ะเอาลงให้แล้วไปที่เรียบร้อยลงบ่อยด้วยนะแล้วเลขก็ไม่ได้มีเพิ่มมีอยู่เท่านี้นะคะก็ลงให้บ่อยๆเอาแคปเอาจ้าแคปหรือยังคะ แคปแล้วใช่ไหมคะเอาแคปแล้วอ่ะทีนี้อ่ะแคปอันนี้อีกอ่ะโอเคเห็นไหมคะ ก็ขอทุกทุกท่านโชคดีค่ะ ถูกน้อยถูกมากก็แล้วแต่อย่าลืมทำบุญนะคะสร้างบุญสร้างกุศลเป็นทานบัตรสร้างทานกุศลเป็นบารมีของเราค่ะทำใกล้ๆบ้านเรานั้นก็นั่นแหละค่ะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดไปไหนไม่ได้นะคะโควิดก็เปรียบเสมือนไข้หวัดใหญ่ทุกวันนี้เพราะว่าเกลื่อนกลาดไปหมดนะคะ เกลื่อนกลาดไปหมดเลยนะคะโควิด ค่ะ กลายเป็นกลายเป็นไอ้ไข้หวัดใหญ่แล้วนะคะก็ไม่น่ากลัวค่ะใครที่ใครที่รู้สึกเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนหรือหอบเหนื่อยเพลียหายใจไม่อิ่มให้ซื้อยาแก้ไข้หวัดใหญ่ นะคะต้มน้ำร้อน แล้วก็ดื่มกับ ทานทานยาแล้วก็ดื่มน้ำอุ่นๆแล้วก็เอาข่าขิงตะไคร้ ต้ม นะคะต้มใส่กันแล้วก็ใส่เกลือนะคะเคี่ยวให้ข้น ใส่กระติกน้ำร้อนไว้ค่ะแล้วก็กินบ่อยๆ นะคะทานข้าวเสร็จกินยาแก้ไข้หวัดใหญ่ห่มผ้าคลุมโปงนอนให้เหงื่อมันออก และท่านจะรู้สึกดีขึ้นสามวันเท่านั้นหายขาดนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับงวดนี้เลขในสวนธรรม วันนี้วันที่แปดเอ้ยวันนี้วันที่สิบแปดขอโทษกับวันที่สิบแปดเมษายนสองห้าหกห้าเพิ่งจะมีคลิปลงมีเลขของอาจารย์พล มีเลขของผู้ใหญ่ใจดีและผู้ใหญ่ใจเย็นมีมีสามใบนี้นะคะแต่ผู้ใหญ่ใจเย็นให้มาแต่เมื่อวานนี้ วันนี้ได้ของผู้ใหญ่ใจดีและของอาจารย์พลกทมค่ะ ท่านนับไว้เลยนะคะว่าเลขจะมีกี่ใบ นะคะ แล้วเลขถูกเนี่ยไม่ใช่ถูกใบเดียวนะคะเป็นเลขเกิดถูกตั้งหลายใบมีหลักฐานชัดเจนขอให้ท่านโชคดีทุกผู้ทุกคนทุกนามสาธุสาธุสาธุขอให้ได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันตลอดไปจ้า